ปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะบารมีออนไลน์ ชวนพบกับ podcast เพื่อเข้าถึงตัวตนด้วยวิถีทางจิตวิญญาณ EP ที่ 14 ยึดมั่น ความคุ้นชิน ความคุ้นเคย ความผูกพัน ความเพลิดเพลินต่อสิ่งใดๆ นำมาซึ่งความหลงไหล ผูกพัน ยึดมั่น ผูกพัน ไม่อยากให้สิ่ง ที่ตนเองเกี่ยวข้องอยู่ เปลี่ยนแปลง ไม่อยากให้กลับกลายเป็นอย่างอื่น โหยหาแม้กระทั่งบางคราสิ่งนั้น ไม่ได้คงอยู่ จากไปแล้ว ไม่มีอยู่แล้ว หายไปแล้ว แปรเปลี่ยนเป็นอื่นไปแล้วก็ยัง ห่วงหาอาลัย ปฏิเสธต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นจริง สถานการณ์ที่ กำลังเป็นอยู่ กับสิ่งที่ คะนึงถึง ด้วยความโหยหาห่วงหา ด้วยเหตุของการที่เอาจิต หรือนำเอาใจของเราเนี่ยไปผูกไว้ ไปพัวพันไว้ เป็นส่วนของการที่จะ ร้อยรัดหรือรึงรัดไว้ด้วยกัน ประหนึ่งว่า ผูกไว้ ติดกัน ผูกขาไว้ติดกัน ผูกมือไว้ติดกัน ผูก สองคนสามคนระหว่างบุคคลไว้ติดกัน ผูก เรากับเขาไว้ติดกัน ผูก กิจกรรม ผูกวันคืน ผูก สิ่ง ต่างๆ ที่เป็นความเพลิดเพลินทางใจ ไว้ ด้วยกัน มี อุปกรณ์เครื่องปลื้มใจบ้านรถ สิ่งของ หรือแม้กระทั่งตัวบุคคลเนี่ยเป็น เสมือนเครื่องผูก คอยร้อย คอยรัด คอยพันธนาการเราไว้ โดยมีจิตเนี่ย เป็นหลัก เป็นลิ่ม ตรึงใจไว้ เครื่องผูกมา โยงอยู่กับลิ่มสลักคือ กามกิเลส ในใจของเราที่เอาใจของเราไปผูกพัน สิ่งต่างๆไว้นำมาซึ่งความ ระทมทุกข์ทรมาน เวลาที่สิ่งนั้น แปรเปลี่ยนเป็นอื่น ด้วยกฎของธรรมชาติบ้างด้วย ปรากฏการณ์ต่างเวลา ที่ คุกคามคลืนกินสรรพสิ่งรวมไปถึงตัวเรา การยึดมั่น ถูกสั่งสม คืบคลานเข้ามาสู่วิถีชีวิตตั้งแต่ จำความได้ ผ่าน อายตนะ สู่ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วเกิดการปรุงแต่งชอบใจถูกใจเมื่อเกิดความชอบใจถูกใจก็ ทำให้สิ่งนั้น ได้ใกล้เคียงกับตนทำให้ตนได้ผูกพันกับสิ่งนั้นหรือน้อมเอาสิ่งนั้นมา สู่วิถีชีวิตของตนนำตนไปสู่ การที่จะได้เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆบุคคลนั้นๆบางคราบางครั้งก็ใช้ความพยายามไม่น้อย เมื่อนึกถึงความพยายามเหล่านั้นแล้ว ก็เกิด ความโทมนัสว่า กว่าที่จะได้ มากว่าจะได้ครอบครองกว่าจะได้สิ่งนั้นมากว่าจะได้อยู่ด้วยกัน ต้องฝ่าฟันมาไม่น้อย แต่สุดท้าย สิ่งนั้นๆก็ตั้งอยู่ได้ไม่นาน ต้องผันผ่าน ด้วยกาลเวลา ถูก ธรรมชาติกลืนกิน สิ่งหนึ่งที่ทิ้งไว้ก็คือร่องรอย ในใจ เปรียบเหมือนกับตราประทับ ยางประทับ รอยประทับที่อยู่ในใจ เป็นรอยแห่งความยึดมั่น รอยแห่ง ความผูกพัน เห็นร่องรอยเหล่านั้นแล้วก็เป็นเหตุทำให้เล่มสลักในใจของเรามันถูก ตอก ถูก ทำให้ มั่นคง กระแทกเข้าสู่ใจกลาง สู่ กลางของดวงใจของเรายิ่งขึ้น เพราะนั้นทางออกก็คือ เราอาจจะถอดลิ่มสลักที่อยู่ในใจของเราได้ไม่ทั้งหมด แต่ ตัวของเครื่องพันธนาการที่มาผูกอยู่กับลิ่มสลัก เครื่องผูก บ่วงเองมารก็คืออุปกรณ์บุคคลต่างๆเหล่านั้นก็เห็นตามความเป็นจริงลองดึง สายเหล่านั้นมาดูว่ามันไม่ได้ ผูกอยู่กับอีกฟากหนึ่ง จริงๆแล้ว เราไม่ได้มีสิ่งใดๆมาเลยแม้กระทั่ง เครื่องผูกเหล่านี้ก็ไม่มีเราก็ ปลดตัวเองปล่อยตัวเองเปลื้องตัวเองจากเครื่องพันธนาการเหล่านั้น เหมือนกับโซ่ตรวนที่เราเอามามัดไว้ รัดรึงเราไว้ เหมือน ประหนึ่งว่าการได้แสดงความเป็นเจ้าของหรือการแสดงคุณค่าเหนือสิ่งเหล่านั้นหรือเรามีคุณค่าเมื่อมีสิ่งนั้นๆ จริงๆแล้ว เราเองมีคุณค่าในตนเอง ลองปล่อยสิ่งนั้นๆไปตามวิถีเพราะความจริงก็คือต่อให้เราดึงต่อให้เรารั้ง สุดกำลังก็รั้งไม่อยู่ ไม่มีใคร รั้งใครได้เราไม่เคยรั้งใครไว้ได้สักคน สักอย่าง เหมือนที่ มีแซวกันขำๆว่า ก็ถามว่าทำไมถึงอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นหมอ เห็นคลิปใน TikTok เนาะ เพราะ มีคำตอบขำๆว่า เพราะ เราเองไม่เคยรักษาใครได้สักที เผื่อว่าจะได้ มาเป็นหมอเป็นพยาบาลแล้วจะรักษาคนได้ จะรักษาใครไว้ได้นะครับ ต่อให้เป็นมากกว่าหมอพยาบาลก็รักษาอะไรใครไม่ได้นะ โดยเฉพาะสำคัญที่สุดเนี่ย ตัวเองก็โดนเต็มๆทั้ง ถูกผูกไว้ด้วยบ่วงแห่งมาร ทั้งไม่เลือกชนชั้นวรรณะด้วยนะ พระเจ้าพระสงฆ์ก็ถูกบ่วง บ่วงวัด บ่วงศาสนา บ่วง อุดมการณ์ บ่วง ต่างๆที่เราเอาไปผูกไว้นะ ก็ สร้างพันธนาการให้กับตัวเองไม่น้อยเหมือนกัน ขาดความเป็นอิสระในใจ และที่สำคัญที่สุดก็คือความ อยากตัณหาอุปาทานที่เป็นลิ่มสลักตัวกิเลสกามตัณหา พยาบาท ต่างๆ แม้กระทั่งการคิด ปรารภต่อการที่จะเบียดเบียนก็เป็นส่วน ของสลักลิ่มในใจของเราถอนกามตัณหาถอนพยาบาทถอน วิหิงสา ให้ หลุดจากใจ ใจของเราก็จะได้เป็นอิสระ จิตวิญญาณของเราก็จะได้เป็นอิสระ ปลดปล่อยตัวเองจากเครื่องพันธนาการ ถอนลิ่มสลักในใจของตนเองด้วยสติ ด้วยปัญญา เห็นว่าสิ่งนั้นๆ มันทำร้ายเรามา นับภพชาติไม่ถ้วน เป็นเครื่องผูกเราไว้ เป็นเครื่องดึงเราไว้ เป็นเครื่องรั้งเราไว้ เราเองก็รั้งเขาไว้ รั้งตัวเองไว้ พาตัวเองไปผูกไว้ ไม่ปล่อย ไม่ทำความเป็นอิสระให้แก่ตน ช่างน่าสงสาร ชีวิตที่ว่ายวนอยู่ในกิเลสกรรมวิบากหรือสังสารวัฏ นับภพชาติไม่ถ้วน เราในฐานะที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา พาตัวเองให้ถึงความเป็นอิสระแห่งใจได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ขอเชิญชวนไว้ประมาณนี้เจริญพร